สงครามราคาผู้บริโภคได้ประโยชน์จริงหรือ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ หลายคนก็น่าจะได้ยินคำว่าสงครามราคาเนาะก็เกิดจากการที่แบรนด์สินค้านั้นมีการลดราคาต่ำลงมาค่ะ มีการออกโปรโมชั่นแย่งชิงผู้บริโภคหวังครองส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้น และไม่ได้เกิดขึ้นแค่แบรนด์เดียว มีแบรนด์คู่แข่งที่เขาก็ทำตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อแบรนด์ลดราคาสินค้าลงมาค่ะ ก็ทำให้ผู้บริโภคหลายคนเกิดการตั้งคำถาม ว่าเอ๊ะนี่คือสงครามราคาเกิดขึ้นแล้วใช่ไหม และในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคเองหรือเปล่า พัทร ภาณุนันทน์หยิบข่าวธุรกิจจาก TODAYBizview มาสรุปให้ฟังค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาหลายคนคงจะได้ยินเคสของร้านอาหารดังอย่าง MK จัดบุฟเฟ่ 299 บาท พร้อมโปรมา 4 กินกุ้งแม่น้ำไม่อั้น กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโซเชียลมีเดียภายในระยะเวลาไม่กี่ชั่วโมงนะคะ และในวันเดียวกันนั้น ซุกี้ตี๋น้อยก็ตอบโต้ด้วยการลดราคาบุฟเฟ่เหลือ 199 บาท จากเดิมราคาอยู่ที่ 219 บาท นั่นหมายความว่ากลุ่มลูกค้าระดับกลางถึงล่างที่เคยเลือกซุกี้ตี๋น้อย อาจจะเปลี่ยนใจมาลอง MK ได้ง่ายขึ้น ทำให้ทางฝั่งซุกี้ตี๋น้อยจึงรีบขยับราคาลงมาเหลือ 199 บาท เพื่อรักษาฐานลูกค้าเดิมเอาไว้ จากเกมกระดานของทั้งสองฝ่ายนี้นะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลยเนาะในสมรภูมิชาบูนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะคะในช่วงที่ผ่านมา แต่ที่จริงแล้วนะคะยังมีแบรนด์สินค้าต่างๆอีกมากมายค่ะ ที่กระโดดลงมาเล่นสงครามราคา ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ สินค้าเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ มีค้าปลีก มีรถยนต์ไฟฟ้ากระทั่งบรรดาสายการบินค่ะ ก็มีการออกแคมเปญลดราคากันอย่างสุดฤทธิ์เลยทีเดียว สงครามราคาหรือว่า price war ก็คือสถานการณ์ที่ธุรกิจในอุตสาหกรรมเดียวกันนั้น แข่งขันกันลดราคาสินค้าหรือบริการของตัวเองอย่างรุนแรง เพื่อแย่งชิงลูกค้าและส่วนแบ่งการตลาด แรกเริ่มนั้น สงครามราคาดูเหมือนจะเป็นโอกาสทองที่มอบให้ผู้บริโภค เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยก็จะได้รับของในราคาที่ถูกลงโดยไม่ต้องต่อรอง แน่นอนค่ะว่าข้อดีในระยะสั้นเนี่ยผู้บริโภคก็จะได้ประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะซื้อสินค้าหรือว่าบริการอยู่แล้ว เพราะว่าได้ราคาที่ถูกนะคะ มีทางเลือกมากขึ้นด้วยจากการแข่งขันของแบรนด์ค่ะ การที่แบรนด์พยายามงัดข้อเสนอที่คุ้มค่ามากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปร1แถม1 ลดราคา 50% ฟรีค่าจัดส่งและโปรอื่นๆ อีกมากมายหลายรูปแบบนี่คือผลของกลไกตลาดเสรีนะคะ ที่ทำให้ผู้ประกอบการจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอเพื่อความอยู่รอดนั่นเองค่ะ มีการงัดกลยุทธ์ต่างๆออกมาค่ะ ดังนั้นในระยะสั้นเนี่ยแน่นอนว่าผู้บริโภคก็จะได้รับประโยชน์ในตรงนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุคที่เศรษฐกิจไทยเองนะคะ ก็เจอกับความท้าทายหลายอย่างเนาะมีปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นมา ดังนั้นการใช้เงินของผู้บริโภคเนี่ยแหละค่ะก็ต้องคิดแล้วคิดอีกทุกบาททุกสตางค์ก่อนที่เขาจะจ่ายไปนั้นเขาก็ต้องมองเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลักใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้าอะไรก็ตามกระทั่งการออกไปทานข้าวนอกบ้านที่เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรแต่ว่าถ้าเจอปัญหาเศรษฐกิจเมื่อไหร่อย่างช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็ต้องกลับมาทบทวนเพื่อที่จะใช้เงินให้คุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองสงครามราคายังกระตุ้นพลังต่อรองของผู้บริโภคด้วยเพราะว่าผู้บริโภคจะมีทางเลือกหลากหลายในราคาที่ใกล้เคียงกันผู้บริโภคสามารถทดลองแบรนด์ใหม่ๆที่เคยเกินงบได้ในราคาที่เอื้อมถึงทำให้ธุรกิจต้องแข่งขันกันด้วยคุณภาพบวกกับความคุ้มค่าก็ไม่ใช่แค่ราคาหรือว่าชื่อแบรนด์อย่างเดียว ในระยะสั้นจริงอยู่ค่ะที่ผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์นะคะจากกลยุทธ์นี้แต่ว่าในระยะยาวล่ะใครตั้งคำถามแบบนี้บ้างคะว่าสงครามราคามันจะไม่มีผลเสียเลยเหรอแล้วใครจะเป็นผู้แบกรับต้นทุนที่มองไม่เห็นนี้ แม้ว่าการตัดราคากันนะคะอาจจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคที่จะได้สินค้าบริการที่ถูกลงเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีผลกระทบเชิงลบหลายอย่างในระยะยาวค่ะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ภาพรวมกันโดยเริ่มจากในมุมของผู้บริโภคกันก่อนผลกระทบอย่างแรกเลยค่ะความเป็นไปได้ที่ว่าคุณภาพสินค้าและบริการอาจจะลดลงเพราะว่าธุรกิจที่ทำกำไรลดลงเนี่ยเขาต้องลดต้นทุนเพื่อให้ยังอยู่รอดเช่นวัตถุดิบราคาถูกลงคุณภาพอาหารลดลงตามอาจมีพนักงานลดลงด้วยทำให้บริการล่าช้าหรือว่าไม่ทั่วถึงรวมทั้งอาจมีการลดงบลงทุนด้านพัฒนาแบรนด์ทำให้ product นั้นไม่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นประสบการณ์ลูกค้าอาจจะแย่ลงได้ผลกระทบที่2ผู้บริโภคถูกทำให้เสพติดราคาโปรพูดง่ายๆก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยจะถูกปั่นจนไม่มั่นคงค่ะผู้บริโภคจะไล่ล่าโปรลดราคาทำให้ไม่ตัดสินใจบนความต้องการแท้จริงแต่ถูกกระตุ้นด้วยหลักการ FOMO หรือ Fear of Missing Out กลัวพลาดโปรดีๆไปนั่นเองเกิดความรู้สึกว่าต้องการความคุ้มค่าอย่างถึงที่สุดแม้สิ่งนั้นจะยังไม่ใช่สิ่งจำเป็นก็ตาม ผลก็คือเราจ่ายเงินซ้ำซ้อนซื้อของที่ไม่จำเป็นแล้วก็ถูกดึงดูดเข้าไปในวังวนของการบริโภคไม่รู้จบนะคะและยิ่งหากเราเคยได้ของในราคาที่ถูกเนาะเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากจะกลับไปจ่ายในราคาเต็มแบบเดิมอีกต่อไปแล้วค่ะและยิ่งทำให้ธุรกิจที่เขาไม่เคยลดราคาเนี่ยก็อาจจะอยู่ยากนิดนึงเนาะเพราะว่าจะทำให้ผู้บริโภคนั้นบอกว่าขอรอดูโปรก่อนละกันทำให้ระบบราคาทั้งตลาดเนี่ยพังแน่ๆนอกจากนี้การลดราคาลงเยอะๆนะคะยังส่งผลกระทบต่อคนที่ซื้อสินค้าไปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะคือแบรนด์มาลดราคาลงฮวบทีหลังแบบนี้ก็เข้าข่ายไม่เป็นธรรมอย่างกรณีของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า BYD นะคะที่เคยเป็นข่าวดังมาก่อน จากการลดราคาลงหนักมาก เขาเคยลดราคารถยนต์รุ่น BYD Atto 3 และ Dolphin ถึงหลักแสนบาทเลยทีเดียว ทำเอาคนที่ซื้อไปก่อนหน้าเนี่ยบ่นกันยับเลย เรื่องไปถึงสคบกันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการลดราคาที่ไม่เป็นธรรมกับผู้บริโภคที่ซื้อสินค้าไปแล้วก่อนหน้านี้ ทำให้ต้องมีการกำกับดูแลควบคู่กันไปด้วยไม่เพียงเท่านี้ค่ะ สงครามราคายังทำให้เกิดผลกระทบอย่างที่ 3 ตามมาต่อตัวภาคธุรกิจผู้ประกอบการเองนะคะ โดยเฉพาะธุรกิจที่มีสายป่านสั้นทุนไม่หนาพอ อันนี้ก็จะลำบากในระยะยาวค่ะ แต่หากเป็นธุรกิจที่มีทุนหนาหน่อยเนาะ ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากเรื่องเงินนะคะ เขาก็สามารถอยู่ในสงครามราคานี้ได้นานกว่านั่นเอง แต่ผลกระทบมันก็จะตกไปอยู่กับผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีบัฟเฟอร์ไม่มากพอ
อย่าเริ่มทำสงครามราคา เพราะถ้าทุกเจ้าแข่งกันลด ตลาดมันจะพัง
อย่างในซีรีส์สงครามส่งด่วนนะคะ ที่เป็นกระแสฮอตฮิตในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีประเด็นเรื่องของสงครามราคาในนั้นด้วย มีฉากหนึ่งที่ตัวละครพูดคุยกันนะคะ ว่าคุณอย่าเล่นสงครามราคาเลย ไม่งั้นคุณจะไม่รอด ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ เพราะเกิดว่าเราเป็นธุรกิจขนาดเล็กเพิ่งเริ่มต้นสายป่านไม่ยาวมากพอ กระโดดลงมาเล่นสงครามราคาเนี่ยก็อาจจะได้กำไรที่ลดลง รายได้ลดลงนะคะ หรือกระทั่งเข้าเนื้อไปเลยก็มีนะคะ ทำให้อาจจะต้องไปลดต้นทุนในส่วนอื่นๆแทนเพื่อให้ธุรกิจยังอยู่รอดทีนี้ถ้าเกิดว่าคู่แข่งจะเอาด้วยลงมาเล่นสงครามราคาด้วยเนี่ยก็ยิ่งดุเดือดมากขึ้นไปอีก แข่งขันกันออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเพื่อดึงดูดลูกค้ากลายเป็นว่าธุรกิจเราก็อาจจะต้องแข่งต่อดั้มราคาลงมาอีกไม่จบไม่สิ้น และมันก็อาจจะมาถึงจุดที่ไม่คุ้มทุนอะไรแล้ว ขาดทุนยับพูดง่ายๆนะคะ ยิ่งธุรกิจที่เงินทุนไม่หนาก็ยิ่งอยู่ยากค่ะ สุดท้ายแล้วตลาดก็อาจจะเหลือเพียงแค่ผู้เล่นรายใหญ่ๆเพียงไม่กี่ราย ซึ่งสามารถควบคุมราคาได้ในอนาคตพอรายเล็กตายไปแล้วก็ไม่มีการแข่งขันราคาอีกต่อไป ราคาก็จะดีดกลับมาสูงได้เสมอค่ะ จะเห็นได้ว่านี่ไม่เป็นผลดีต่อตลาดและต่อตัวธุรกิจเองเลย สงครามราคาก็มีทั้งฝ่ายที่ได้ประโยชน์และก็เสียประโยชน์เนาะ แต่ว่าสงครามราคาที่สมเหตุสมผลเนี่ยมีไหม จริงๆแล้วก็มีเหมือนกันนะคะ และในบางกรณีสงครามราคาเนี่ยแหละค่ะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญ ทั้งต่อตัวผู้บริโภค ผู้ประกอบการรวมไปถึงเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย ตราบใดที่มันไม่ได้ไปลดทอนคุณภาพของสินค้าเพื่อแลกกับราคาที่ถูกลงตัวอย่างของสงครามราคาที่ดีทั้งต่อตัวผู้บริโภคและธุรกิจนั่นก็คือการลดราคาที่มาจากการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ เช่น มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา อย่างการใช้หุ่นยนต์ในสายการผลิต หรือระบบอัตโนมัติที่ลดการใช้แรงงานซ้ำซ้อน ก็จะช่วยให้ผลิตสินค้าได้เร็วขึ้น ใช้ทรัพยากรน้อยลง ทำให้ต้นทุนต่อหน่วยต่ำลงหรือจะเป็นระบบโลจิสติกที่ดีขึ้น เช่นแบรนด์ที่ลงทุนในศูนย์กระจายสินค้า และส่งสินค้าทีละมากๆ ครอบคลุมหลายพื้นที่ ก็ทำให้ส่งของถึงมือลูกค้าได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปใช้ partner หลายทอด จึงลดต้นทุนค่าส่งได้ นอกจากนี้ยังเกี่ยวข้องกับ economies of scale ค่ะ เมื่อธุรกิจเติบโตมีออเดอร์จำนวนมากขึ้น ทำให้สามารถเจรจาราคาวัตถุดิบให้ถูกลง ต้นทุนที่ลดลงนี้สามารถส่งต่อไปยังผู้บริโภค ในรูปแบบของราคาที่จับต้องได้มากขึ้น สรุปได้ว่าราคาสินค้าที่ถูกลงนี้หากเกิดจากระบบที่ฉลาดขึ้น มันจะยั่งยืนมากกว่าการลดคุณภาพ หรือลดต้นทุนส่วนอื่นๆ ด้วยวิธีที่ไม่ยั่งยืน แบบนี้ผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ในระยะยาวมากกว่า ภาคธุรกิจก็สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ แม้ว่าสงครามราคาจะดูเป็นกลยุทธ์ที่เร้าใจในระยะสั้นนะคะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงมากมายในระยะยาวค่ะ ดังนั้นมันควรจะถูกใช้เป็นเพียงกลยุทธ์หนึ่งเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่ไม่ควรจะห้ำหั่นสู้กันแบบนี้ตลอดไปแบบระยะยาวเนาะ ส่วนแบรนด์ที่ไม่อยากจะเหนื่อยเรื่องการแข่งขันด้านราคานะคะ จริงๆแล้วคุณไม่จำเป็นต้องกระโดดลงมาเล่นในสนามนี้ก็ได้นะ ยังมีกลยุทธ์ทางการตลาดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ แนวทางนั้นก็คือการสร้างคุณค่าให้กับ Product นะคะ สินค้าหรือว่าบริการ แทนการเน้นไปที่การลดราคาค่ะ แบรนด์ควรจะมุ่งพัฒนา Product หรือว่าบริการที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าจริงๆนะคะ สร้าง experience ดีๆให้กับลูกค้าเพื่อให้เขายอมจ่ายค่ะ ทำให้ได้ราคาที่คุ้มค่ามากที่สุด ไม่ใช่แค่ราคาที่ถูกที่สุดเพียงอย่างเดียว รวมถึงการทำ branding ให้ชัดเจนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้แบรนด์โดดเด่น และสร้างความแตกต่างได้ในตลาด แม้มีคู่แข่งราคาถูกกว่า แต่หากผู้บริโภคเชื่อมั่นในแบรนด์แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องแข่งด้วยราคาต่ำสุดเสมอไป อีกกลยุทธ์หนึ่งที่ได้ผลก็คือการเจาะตลาดเฉพาะกลุ่มหรือว่า niche market เป็นการสร้างคุณค่าและความเชื่อให้กับตัว Product หรือบริการ พร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้ผู้บริโภคค่ะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เฉพาะทาง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เกิดความผูกพันทางอารมณ์ที่ยากจะซื้อได้ด้วยเงิน อย่างที่เห็นนะคะว่าจริงๆแล้วในตลาดเนี่ยยังมีแบรนด์อีกจำนวนมากนะที่เขาไม่ได้กระโดดลงมาเล่นสงครามราคา แต่กลับใช้กลยุทธ์เหล่านี้นะคะในการสร้าง position ของตัวเองให้ชัดเจน สร้าง branding ให้ชัดนะคะ แล้วก็เจาะกลุ่มตลาดค่ะที่เขารู้ว่าลูกค้าของตัวเองจริงๆแล้วนั้นเป็นใครนะคะ ก็ทำให้เกิด loyalty ต่อแบรนด์ได้ด้วยค่ะ เป็นสิ่งที่ผู้บริโภคจะยอมจ่าย เพราะว่าสงครามราคาอาจจะให้สิ่งนี้กับเขาไม่ได้ค่ะ